ไม่มีอะไร
กลับมาแล้วนะคะคุณผู้ชมคะอยู่กับรายการสวยกำลังสองค่ะในวันนี้นะคะ บอกคุณผู้ชมไว้ก่อนเลยว่าตุ๊กตาเกริ่นเอาไว้แล้วนะคะพี่ชินก็บอกเอาไว้แล้วว่าใครก็ตามที่มีอาการนะคะในเรื่องของการ ปวดข้อปวดเข่ากระดูกเสื่อม
ครับ
หรือว่าระบบต่างๆในร่างกายที่มันเสื่อมเส้นยึดเอ็นยึด
เวลาแบบ หรือว่าเวลาที่แบบ นั่งแล้วแบบลำบากแบบว่ากว่าจะนั่งไปได้หรือเวลาลุกขึ้นมานี่แบบรู้สึกว่าโอ้โหกว่าจะได้เดินอีกทีนึงอะไรแบบเนี้ย
ใช่ นั่นแหละก็คือ
เออบางคนนั่งแบบผู้ใหญ่บางคนนั่งพับเพียบไม่ได้นะ
นั่งยองๆก็ไม่ได้
นั่งกับพื้นไม่ได้นั่งขัดสมาธิไม่ได้อะไรแบบเนี้ยอืม
ใช่คือวันนี้ต้องเรียกอาจารย์ภูริศมานะคะเชิญมาเพื่อตอกย้ำคุณผู้ชม
ครับ
เนื่องจากว่าตอนนี้กระแสของสาหร่ายแดงดีมาก แล้วเนื่องจากว่าคุณแม่ตุ๊กตาแล้วก็ตัวตุ๊กตาเองนะคะ
อืม
หรือว่าคุณชินเนี่ยก็เพิ่งให้ป๊าป๊าทานใช่ไหม
อืม
เคยอย่างคุณแม่ตุ๊กตาเนี่ยก็ดีมากๆเลย เดี๋ยวต้องมาถามอาจารย์ก่อนแล้วเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังนะคะ วันนี้อยู่กับอาจารย์ภูริศค่ะ
ครับ
อาจารย์สวัสดีค่
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ะ เรียกตัวอาจารย์มาเร็วมากๆ เพราะว่า
อืม
คนไปหาซื้อกันแล้วปรากฏไปเจอราคาที่แพงมาก
เออ
แพงมากแต่ก็เลยบอกว่าพอคนโทรเข้ามาที่รายการบอกว่าช่วยเชิญอาจารย์ภูริศมาอีกทีได้
ครับ
ครับ
ไหมเราบอกว่าได้ แต่ต้องดูคิวอาจารย์ก่อนเนี่ยอาจารย์เพิ่งมาจากนครปฐมด้วย
แต่ไม่รู้ว่าไปเจอตามท้องตลาดเนี่ยมันใช้แอสตาแซนทีนหรือเปล่า
ครับ
หรือของปลอมหรือ
ของจริงหรือเปล่าอะไร
คือ
เปล่าเราก็
แบบนี้
ตัวนี้ยังไม่ดังในบ้านเราเท่าที่ควร
ไม่รู้
ครับ
แต่เข้ามาในเมืองไทยประมาณ5ปีแล้ว
อืมอืม
นะครับแต่ว่าการทำตลาดอาจจะยังอืดชืดคือส่วนใหญ่ก็จะไปเน้นในเรื่องของมะเร็ง
ครับ อืม
คือมะเร็งมันช่วยได้จริงแต่ว่าต้องใช้เวลา
ค่ะ
แต่ที่มันเห็นชัดเจนที่สุดสาหร่ายแดงเนี่ยก็คือเรื่องเอ็นเรื่องเส้น
ครับ อืม ครับ
ที่บ้านเราเรียกเส้นแต่จริงๆมันคือเอ็นเอ็นนี่มันต้องยืดและ
อืม
อืม
หดได้
ครับ
อื
นั้นคนที่นั่งยองๆไม่ได้นั่งโถส้วมต้องนั่งโถส้วมมาแบบยกขึ้นมา
ม
อืม
ต้องนั่ง
ถ้า
อืม
ชักโครกคือไม่สามารถนั่งส้วมซึมได้
ชักโครก ไม่ได้
เออ
พวกนี้หายหลังเลย
เออเออเออ
เอ็นยึดเส้นยึดขับรถไกลๆเหมือนพวกเราเนี่ยนะขับรถไกลๆพอลงจากรถแล้วยืนเซอยู่นิดนึง
ครับ อืม
นั่นอาการของเอ็นทั้งหมด
พวกนี้คือมันยึดด้วยพังผืดที่มันเกาะตามเอ็นต่างๆใช่ไหมฮะ
พังผืด ในอเมริกาเนี่ยหมอจะผ่าแล้วก็ตัดใส่ถ้วยเป็นถ้วยเล็กๆเนี่ย
ครับ เป็นถ้วยๆเลยออกมาเลยใช่ไหมฮะ
เป็นถ้วยๆเลย นะพังผืดตัวนี้
นั่นคือผ่าตัดแล้วมันช่วยทำให้อะไรต่างๆดีขึ้นเวลาเอาพังผืดออกไป
มันจะงอ บิดตัวงอตัวเนี่ยไม่ได้เลยคนถ้าเอ็นยึดนะฮะแล้วถ้าบิดก็จะมีการปวดเพราะถ้าเราหมุนมืออย่างเงี้ยหรือเหวี่ยงมือเป็นควงเป็นสว่านอย่างเงี้ย
ครับ อืมอืมอืม อืมอืม ครับหรือว่า
แล้ว
หมุนไหล่อย่างนี้ปวด
ปวดตรงนี้ นั่นเรามีพังผืดแล้ว
อืม อ
โอ
นะ
ืม
้เพราะฉะนั้นบอกคุณผู้ชมนิดนึงว่าอาจารย์ภูริศเนี่ยมารายการเนี่ยมาทีไรก็มีโปรโมชั่นดีๆมาฝาก
ครับ
ครับ
แล้วก็ก่อนที่จะไปพูดคุยกับอาจารย์เนี่ยบอกนิดนึงว่าอย่างตัวคุณแม่ตุ๊กตาเนี่ย
ครับ
เขาก็คือมีอาการในเรื่องของ
การเดิน
เดินขึ้นบันไดไม่ได้เดินปุ๊บก็
คือ
อืมอืมอืม
ก้าวทีละงี้ก้าวทีละขาคือไม่สามารถที่จะปึ๊บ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 อย่างนี้ได้
ก้าวใช่
อ่าอ่าอ่า
ก้าวขาซ้ายขึ้นขาขวาไปตั้งไว้ขา
ค่ะ
เออ
ก้าวทีละก้าวอย่างเงี้ย
ค่ะ
ครับ
ขึ้นควงเลยไม่ได้
ใช่
หรือเดินลงบันไดแบบนี้เหมือนกัน
อืมอืมอืม ครับ
โดยเฉพาะเวลาเดินลงเนี่ยเดินเร็วไม่ได้นี่
เออ
ครับ
คืออาการของเอ็นนะครับอาการ
อืมอืม
ค่ะ
ของเอ็นทั้งหมดเลยซึ่ง
อืม
อืม
เป็นโรคที่แปลกเราบำบัดรักษาด้วยสมุนไพรต่างๆเนี่ยไม่ได้ผล
ครับ
เอาอย่าง แม่ที่บ้านเนี่ยนะฮะ
อืม
หลังแกคดเพราะเย็บผ้า
ฮะ
ทุกวันหลังแกคดเนี่ยผมก็เอาสมุนไพรทุกอย่างให้ทานเนี่ยนะฮะ
ฮะ
ในส่วนอื่นดีตรงนี้ไม่หาย
จริง เพราะว่าคุณแม่ตุ๊กตาเนี่ยไม่ได้อยู่ไฟเหมือนกันอาจารย์
อืม
ครับ
แล้วคือเขาไปทำงานเลยแล้วหลังเขาจะมีปัญหาว่ากระดูกมันจะเหมือนทับเส้น
อ
ครับ
แล้วก็หลังก็จะยอกืมากคุณผู้ชมขาก็จะ
ม
เดินแอน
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 แต่ตอนนี้คุณแม่ก็ทานแอสตาแซนทีนเนี่ยตอนนี้มาประมาณสักอาทิตย์ที่3แล้ว
ครับ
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 ไม่ต้องไปนวดอีกเลยอะ
ไม่
เออ
แปลกมาก
ต้องนวด
แล้วเดินขึ้นสลับได้เลย
คือปกติต้องตามหมอนวดมานวดที่บ้าน แล้วก็เดินขึ้นไป
ครับ
จริงๆเรื่องของสุขภาพนี่ดีมากเลยนะ
ปุ๊บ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  แล้วทำไมผอมลงทำไมคุณแม่ผอมลงน้ำหนักลด
เออ
อันนี้ไม่
คือ
อ๋อเหรอฮะ
เข้าใจ
มันไปลดในส่วนของไขมันที่ไม่ดีขับออกมา
ครับ อืมอืมอืม
ไปล้างท่อเลือดทำให้ท่อเลือดโล่ง
ครับ
นะครับคือได้ผลในเรื่องของโรคหัวใจโรคหลอดเลือดตีบตัน
อืม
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 นะเบาหวาน
ฮะ
คือดีขึ้นหมดแต่พวกนี้เราไม่ฟันธงเอาว่าดีขึ้นแน่นอน
ครับ
แต่ที่เราฟันธงเห็นชัดเจนภายใน10วันเนี่ยก็คือเรื่องเอ็นเรื่องเส้น
อืม
เดินเร็วขึ้นลุกนั่งเร็วขึ้นลุกจากที่นอน
ทำอะไรก็ไม่ปวดเมื่อยไม่ปวดเมื่อยแล้วอะคุณผู้ชม
คือมันคล่องตัวเหมือนเราใส่ชุดกีฬานะ
ทั้งหมดนี้คือคุณสมบัติของสาหร่ายแดงที่ต้องมาถามว่าสาหร่ายแดงเนี่ยมัน
ครับ
มันคืออะไร
มีดียังไงแล้วมันทำไมคนเราถึง ได้เอาสาหร่ายแดงขึ้นมาแล้วเอามาทานกัน
คือสาหร่ายแดงจริงๆเขาค้น พบกับชาว ผมจำไม่ได้นะเป็นทางแอฟริกาใต้เนี่ยนะ
ครับ
ว่าชาวเผ่านี้เขาอยู่ริมทะเลเนี่ยนะเขากินแต่สาหร่าย
อืมอืมอืม ครับ
แล้ววิ่งทนมาก
อืม
วิ่งเร็วด้วยใช่ไหมคะ
นะ วิ่งเร็ววิ่งทนนักกีฬาต่างๆพอรู้เรื่องนี้ก็เอาสาหร่ายแดงเนี่ยลองไปทานดู
อืม
ปรากฏว่านักกีฬาที่เป็นแชมป์เกือบทั่วโลกตอนนี้นะ 4-5 ประเทศไม่อเมริกาอะไรต่างๆเนี่ยเบื้องหลังจริงๆทานสาหร่ายแดงทั้งนั้นเลย
ครับ
อ
อ๋อ
นะ
ื
จริงๆแล้วมันอยู่ใต้
ม
ครับ
ทะเลใช่ไหมครับอาจารย์สาหร่ายตัวนี้
มันมีเรื่องเล่าผมจำไม่ได้นะมีนักกีฬาตัวจริงนี่มาไม่ได้เกิดปัญหามาไม่ได้ก็ไปเจอที่สนามบินอ่ะ
ครับ อืม อืม
มีคนถอดรองเท้าเดินอยู่เป็นคล้ายชาวพื้นเมืองเขาเลยขอร้องให้ไปวิ่งแทนปรากฏไอ้หมอนี่วิ่งแบบไม่มีรองเท้าเลยนะ
ฮะ อ๋อ
วิ่งชนะ
วิ่งชนะเลิศ
เห
จน
อ๋อ
รอ
นักกีฬาญี่ปุ่นต้องควานท้องอ่ะ อาราคิรี
อ๋อฮาราคิรีไป
ควานท้องคือไม่นึกว่าตัวเองจะแพ้
อ๋อ
โอ้แพ้ชาวบ้านธรรมดาเลย
เขากินสาหร่าย
เออ
เอาสาหร่ายขึ้นมากิน
ครับ
อ๋อแล้วเห็นอาจารย์บอกว่าที่ตัวนี้ที่เด็ดๆอีกตัวนึงก็คือว่าในเรื่องของปลาแซลมอน
ครับ ครับ
อืม
เขากินสาหร่ายแดงตัวนี้แล้วสา
ปลาแซลมอนเนี่ยมันในตัวมันเนี่ยในเนื้อมันจะมีสารแอสตาแซนทีนสูงมาก
ครับ อืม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 
นะครับเพราะมันเลยโดดกระโดดได้ไกลสปริงตัวได้สูงเวลาจะขึ้นไปวางไข่ต่างๆเนี่ย
บนหน้าผา
ครับ
ครับมัน
อืม
ก็เลยหมีชนิดหนึ่งชื่อหมีเกรเตอร์หมีนี่กินปลานี้โดยเฉพาะช่วงปลากระโดดหมีก็งาบ
ครับ
อ๋อ
เอาไปกิน
ที่เราเห็นกัน
อ๋อ
ครับ
เนาะเออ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 
ฮะฮะ
แล้วหมีตัวนี้อยู่ได้6 เดือนโดยอยู่จำศีลในถ้ำโดยไม่ต้องกินอะไรเลย
อืมอืมอืม
อ๋อเหรอ
คือสารอาหารค่อนข้างจะสมบูรณ์มาก
อืมอืม ครับ
สาหร่ายทะเลสาหร่ายแดงตัวนี้ครับ
สาหร่ายแดง เหรอคะ
อืม
มีหน้าล่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยเห็นบอกว่าตัวนี้เนี่ยใครกินแล้วมันก็เลยจะไม่มีอาการแบบ ปวดเมื่อยอยู่ก็จะคลายเส้นยึดอะไรที่เคยแบบคุณผู้ชมลองหมุน
ครับ
อืมอืม
มือตัวเองหมุนแขนหมุนอะไรก็ได้
ครับ
ฮะ
ว่ามันดังก๊อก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 ไหมมันเป็นนะเวลา
ครับ
ครับ
ที่เราแบบนั่งนอนนานๆคุณชินก็เป็นใช่ไหมถึงแม้เราจะอายุไม่เยอะ
ใช่ ใช่ครับ และอันนี้เขาก็เลยนำไปสกัดออกมาจากสาหร่ายแดงเลย
ครับ สกัดอีกทีหนึ่ง คือจริงๆเขาสูบน้ำจากใต้ทะเลลึกประมาณ 700 เมตรเนี่ยนะ
ครับ
อืม
ดูดขึ้นมา
ฮะ
แล้วเอาสาหร่ายแดงขึ้นมาเพาะบน
เพราะอืม
คล้ายกับปล่องภูเขาไฟระเบิดเนี่ยนะ
อันนี้โดนแสงแดดไม่ได้ใช่ไหมอาจารย์
คือตอนเพาะเราปล่อยน้ำขึ้นสูงก่อน
ครับ
พออายุถึงปุ๊บเขาก็ปล่อยน้ำลง
อ๋อ
ให้มันโดนแสง
ครับ
พอสาหร่ายนี้ถูกแสงอาทิตย์มันจะหลั่งสารแอสตาแซนทีนออกมา
อืม
ค่ะ
ทีหลังนะฮะ
กลายเป็นสีแดง
มาปกป้องและสารตัวนี้ที่ปกป้องผิวเราที่ทำให้เราตากแดดแล้วผิวเราจะไม่ย่นเลย
อ๋อ ครับ
เห็นไหมคนชาวไร่ชาวนาผิวย่นหมด
อ๋อ
อืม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 
นะทุกแสงแดดนี่ทำให้ผิวเราย่น
ครับ
ค่ะ
หน้าจอคอมพิวเตอร์เนี่ยทำให้ผิวเราย่นนะ
อืมอืม
อ๋อ
หน้าตาเราเหี่ยวเร็วกว่าปกติ
อืม ครับ
นะสาหร่ายแดงเข้าไปเป็นฟิล์ม
ไป
อืม
ปกป้อง
เคลือบ
ให้แสง UV ทำอะไรเราไม่ได้เลย
อ๋อเหรอ
อืมอันนี้คือระบบภายนอกแต่ว่าระบบภายในนี่
ครับ ครับ
สุดยอดกว่าใช่ไหมฮะอาจารย์
คือมันเหลือหลายเดี๋ยวโปรโมชั่นเที่ยวหน้าผมจะโปรโมชั่นคนที่เป็นมะเร็ง
ค่ะ
ครับ
ใครเป็นมะเร็งเราแจกฟรีแต่
จริง
อืม
เดี๋ยวผมทำโปรโมชั่นก่อน
ป่ะ อ๋อเดี๋ยวอาจารย์ทำก่อนใช่ไหม
นะครับ
ครับ
แจกฟรี1กระปุกนะตอนนี้เราอยู่ในขั้นตอนการ
โอ้โห
test กับคนที่เป็นมะเร็ง
ครับ
นะเราไม่ได้บอกว่าเรารักษามะเร็งได้แต่ว่าถ้าใครเป็นมะเร็งสาหร่ายแดงเข้าไปขวางการทำงานของอนุมูลอิสระได้แรงมาก
อนุมูลอิสระคืออะไรหลายคนไม่ทราบตุ๊กตาต้องบอกก่อนว่าทำไมผลิตภัณฑ์ทุกตัวถึงต้องต่อต้านสารอนุมูลอิสระสารอนุมูลอิสระคือความแก่ค่ะความแก่ที่มันจะคืบคลานเข้ามาเมื่อเราเริ่มมีอายุมากขึ้นถามว่าเมื่อแก่มีอะไรดีอะมันไม่มีอะไรดีเลยนะ
อืม ครับ อืม ก็เป็นโรคเสื่อมนั่นเอง
ก็มันก็จะเป็นโรคเสื่อมตาเสื่อม
ครับ
อืม
กระดูกเสื่อมทุกอย่างนะระบบการทำงานตับไตไส้พุงเสื่อมหมด
เสื่อมหมด ครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นตัวนี้เป็นราชาของการต้านอนุมูลอิสระ
อืม
ครับ
คือต้านความแก่ความชราไม่ให้เกิดกับเรานั่นเอง
ครับ
เห็นบอกว่าตัวนี้เนี่ยมีโมเลกุลที่เล็กมากขนาดที่ผ่านตัวกรองเข้าไปแล้วก็ไปบำรุงปกป้องสายตาด้วย
คือสมองเราเนี่ยมันจะมีตัวกรองเลือด
ครับ
อาหารที่จะเข้าไปบำรุงสมองได้ต้องโมเลกุลเล็กจริงๆตัวนี้
ครับ
เออ
ผ่านตัวกรองไปบำรุงสมองได้ผ่านตัวกรองไปบำรุงสายตาได้เพราะคนที่สายตาเริ่มมีปัญหา
อืม อืม
ฝ้าฟาง
ฝ้าฟาง
ฝ้าฟางพร่ามัว
เกิดจากการเสื่อม
เป็นต้อเนื้อต้อกระจกต้อหินก็แล้วแต่ละพอทานตัวนี้จะปวดเบ้าตา
ครับ ฮะ
ปวดแขนลึกๆแล้วขี้ตาจะไหลน้ำตาจะไหลทั้งวัน
เนี่ยอ๋อ
เออเออเออ
จริงป่ะคะ
รอประมาณ15วันครับ
ขอ 15
ครับ
สายตาเริ่มสว่างขึ้น
วัน
อืม
นะต้อง15 วันไปแล้วนะ
ที่ปวดเพราะอะไรครับอาจารย์ครับ
มันเข้าไปบำรุงของมันนี่แหละ
อืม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 
มันจะเข้าไปทำยังไงเราไม่ทราบได้ตรงนี้นะแต่ว่าจะปวดแค้นๆแล้วน้ำตาไหลตลอด
ครับ อืม
แล้วก็ขี้ตาก็จะไหลตลอด
แล้วก็รวมไปถึงเวลาพวกคนที่เป็น พังผืดตามข้ออะไรต่างๆพวกนี้ด้วย
มันไปลอกให้
ก็จะปวดตัวด้วยใช่ไหมคะ
เหมือนกัน
ถ้ามีพังผืดมันจะไปลอกพังผืดมันเหมือนกับพังผืดนี่เป็นกาวเหนียวเหนียว
ครับ
ไอ้ตัวนี้ไปย่อยให้กลายเป็นน้ำมันก็
อืม
อ๋อ
จะขับออกทางปัสสาวะเองปัสสาวะจะขุ่น
อืมอืม อืมอืม
สังเกต
อ๋อ
อืมอืม
นะปัสสาวะจะขุ่นเลยทานตัวนี้ไป
ใช่
ครับอืม
ถ้าเราทานตัวนี้นะขอโทษนะคะถ้าใครทานข้าวอยู่นะอุจจาระออกมาก็จะเป็นแบบสีแบบว่าออกชมพูชมพูอ่ะดิฉันที่ก้ม
ครับ
อืม
มองค่ะดิฉันก็อยาก
ครับ
ครับ
สำรวจอยากรู้เหมือนกันว่า
เออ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 
หลังจากกินสาหร่ายแดงเป็นแล้วปัสสาวะดิฉันจะขุ่นเหมือนกันค่ะเพราะว่าตุ๊กตา
ครับ ครับปัสสาวะขุ่น
อืม
กิน
ใครเป็นริดสีดวงลำไส้เนี่ยมันจะค่อยๆลอกออกมาอาจจะมีเลือดไหลมาบ้างนะครับเคสนี้เรากำลังทดลองอยู่คุณแม่ที่มาด้วยนี่แหละ
ครับ อืม
ค่ะ
นะแต่ว่าแกยังไม่หายดีนะ
ครับ อืม
ทานไปประมาณเดือนกว่าเดี๋ยวจะเชิญคุณแม่มาเล่าให้ฟังอีกทีนึง
ใคร
ครับ
อืม
บ้างใครบ้างคะที่ทานแอสตาแซนทีนหรือว่าสาหร่ายแดงได้
อืม
ตั้งแต่เด็กเลยครับ
อืม
เพราะมันมีประโยชน์
เพราะ บำรุงสมอง
เห็นบอกว่า มีวิตามินอะไรนะเยอะมากอาจารย์
ครับ
คือเด็กช่วง1ขวบถึง3ขวบเป็นช่วงที่สมองเขาต้องการอาหารมากที่สุด
ค่ะ
ครับ
และสาหร่ายแดงถือว่าเป็นสุดยอดในการบำรุงสมองเร็วมาก
อืม
คนจะเอ็นยึดเอ็นล็อกเราสังเกตคนเสียสติหรือคนบ้าคนวิกลจริตทำไมแข็งแข็ง
อ๋อ ใช่
อืมอืมอืม
เอ็นจะแข็งทันทีถ้าสมองเรา
คนเป็นอัมพฤกษ์อย่างเงี้ย
อามาพฤกษ์เนี่ยถ้าสมองเรามีปัญหานี่เอ็นจะแข็งทันทีมันจะยืดหดไม่ได้จะเดินแข็งแข็ง
ครับ อืม
ค่ะ
เพราะมันเลยเข้าไปบำรุงสมองโดยตรงเพราะมีเด็กเล็กควรจะให้ทานวันละ1
อ๋อแสดงว่า
เม็ด
ครับแสดง
ครับ
อืม
ว่าคนที่เป็นโรคแบบอัลไซเมอร์อะไรอย่างนี้ก็ควรจะทาน
ครับ ต้องทาน
อืม
คนที่อยู่กับแสงอาทิตย์คนอยู่กับหน้าจอคอมพิวเตอร์
ครับ โรคเกาต์โรครูมาตอยด์
โอ้โหถ้าโรคแล้วมันเยอะมากเลยนะฮะ
อันนี้คือพวกโรคเสื่อมนะฮะโรคหัวใจ
ครับ โรคเสื่อม
โรคที่เกิดความเสื่อมมีอะไรบ้างคะ
โรค
ครับโรคที่เกิดจากความเสื่อมนะนี่คือ
อาจารย์
ครับ
งานวิจัยที่เขาวิจัยออกมานะครับโรคหัวใจและหลอดเลือดที่
เขาวิจัยมา
อืม
มีการตีบตันนะ
ครับ
โรคมะเร็ง
อืม
มะเร็งดูง่ายครับคนจะเป็นไม่เป็นดูผิวครับ
ค่ะ
อืม
ใครที่ผิวเริ่มแห้งขูดและ
ผิวจะเป็นยังไงคะ
ครับ
เป็นทางขาว ท้องผูกส้นเท้าแตกนี่คืออาการของคนที่พร้อมจะเป็นมะเร็ง
เออ
ครับ
อืม
คนถ้าผิวยังมันอยู่ถือว่าผิวเราดีท็อกสารพิษออกมาได้
ค่ะ
อืม
นะออกมากับน้ำมันถ้าผิวเราแห้งแสดงว่ามันดีท็อกไม่ได้
อืม
สารพิษหรืออนุมูลอิสระอยู่ข้างใน
อืม
อืมอืม
เพราะใครที่ผิวแห้งท้องผูกส้นเท้าแตกนั่นคือสัญญาณเตือน
ครับ
ก็เอาสาหร่ายแดงไปทานนะ
ค่ะ
ฮะ
คนที่เป็นเบาหวานนี่อาทิตย์หน้าเที่ยวหน้าผมเอามาสัมภาษณ์เลย
อืม
อ๋อเป็นยัง
น้ำตาล
ไม่คุณ
ไงฮะ
ลดเลย
พ่อกับคุณแม่ก็เป็นเบาหวานทานอยู่ค่ะคุณผู้ชม
ครับ
ครับ
ไม่มีผลอะไรค่ะ
เคสนั้นเป็นยังไงครับอาจารย์
ครับ เบาหวานตอนนี้ดีขึ้นมากแล้วก็เอาไปให้คุณแม่ทานต่อ
อืม ครับ
นะเบาหวานเดี๋ยวอาทิตย์หน้าไปแล้วเราจะทยอยเอามาสัมภาษณ์กัน
อ่าอ่า
ใช
นะ
่
โรคความดันโลหิตสูงคือไขมันอุดตันท่อเลือดเพราะว่าตัวนี้ไปทำลายพวก
อืม
ไขมันที่ไม่ดี LDL
คือมันจะมีไขมันที่มันไปอุดตันตามโพรงเลือดตามเส้นเลือดต่างๆเนี่ยแล้วมันจะทำให้เราเนี่ยเกิดโรคหัวใจหรือว่าหลอดเลือดตีบตันแล้วถึงกับเสียชีวิตได้ตัวนี้ก็
ครับ
อืม
จะไปช่วยละลายพวกไขมันที่มันเกาะอยู่ใช่ไหมคะ
ครับ ครับ
ครับ
คนที่เป็นอัมพฤกษ์นะแต่อัมพาตคงไม่หายนะคนที่เป็นอัมพฤกษ์เริ่มระยะแรกนี่นะครับคนที่เป็นภูมิแพ้บางอย่างนะไม่ใช่ภูมิแพ้
อืม ครับ
ค่ะ
ทั้งหมดนะครับ
ฮะ
คนที่เป็นโรคเกาต์รูมาตอยด์นี่โดยตรงเลย
อืมอืม
นี่ได้รับรางวัลด้วยนะครับ
ปวดข้อปวดเข่าอะไรต่าง
ค่ะ
ได้การยอมรับจาก
เออ
ๆครับ
US Patent ของสหรัฐอเมริกานะครับ
เออ
พวกโรคต้อกระจกนะอัลไซเมอร์นะโรคพาร์กินสันปลายประสาทสั่งการระงับข้อและสั่นอย่างเงี้ย
สั่นสั่นสั่นอย่างนี้
เนี่ยนี่คือโรคพาร์กินสันนะ
อ่าอ่าอ่า ครับ
โรคเกี่ยวกับระบบประสาท
ค่ะ
นะเกี่ยวกับระบบประสาทระบบสมองนะครับโรคชราก่อนวัย
อืม อืม
เออมี
อืม
นี่ครับ
บางคนแก่ก่อนวัย
เพราะ ครับ
อืม
บอกคุณผู้ชมนิดนึงว่าจริงๆแล้วการที่จะมีวิตามินหรือว่ามีสารอาหารหรือว่ามีผลิตภัณฑ์บำรุงอาหารเสริมอาหารสักตัวหนึ่งที่จะเข้าไปบำรุงสายตาของเราเนี่ยมันยากมากนะ
ครับ
ยากครับ
แต่ตัวของสาหร่ายแดงหรือว่าแอสตาแซนทีนตัวนี้สามารถเข้าไปบำรุงในเรื่องของกระจกตาเลนตาได้
อืม
ครับ
โดยตรง
โดยตรงเลยฮะ
อืม
เพราะอะไรสารอื่นมันถึงเข้าไปไม่ได้อาจารย์
โมเลกุลมันเล็กมาก
อ่า
มันสามารถผ่านตัวกรองได้
ครับ
นะทีนี้วิธีพิสูจน์ว่าโมเลกุลเล็กก็หยดใส่เสื้อซักไม่ออก
เป็นยังซักไม่ออกเลยใช่ไหมฮะ
อ๋อ
โอ้โห
มันเหมือนสีเลยนะโมเลกุลมันเล็กมาก
ครับ
แต่ถ้าเราหยดใส่กระดาษเนี่ยเรากระดาษ
อ่ะ
อ่า
ขาวอย่างนี้นะ
เดี๋ยวให้ดูนะคะนี่
อันนี้เหมือนเป็นตัวกรองใช่ไหม
หยด
อันนี้สมมุติว่าเป็นกระดาษเป็นตัวกรองที่ต้องผ่านเข้าไป
เอากรองเลือดสมมุติเราหยดลงไปอย่างเงี้ยนะฮะ
อ่ะ เอาในส่วนของเมจิกให้พี่หน่อยค่ะไวท์บอร์ดคือให้คุณผู้ชมดูเดี๋ยวคุณผู้ชมจะหาว่าเอ๊ะไอตัวเนี้ยตัว astaxanthin ที่อยู่ในมือตุ๊กตาเนี่ย
นี่หน้าตามันเป็นแบบนี้นะฮะหน้าตาเป็นเม็ดเม็ด
หน้าตาเป็นอย่างนี้ แคปซูลเป็นอย่างนี้นะคะเป็นลักษณะแบบนี้เป็นน้ำ
อย่างนี้ ข้างในจะเป็นน้ำๆใช่ไหมฮะ อ่า
อ่ะเดี๋ยวตัวขอตัวของไวท์บอร์ดนิดนึงนะคะน่ะขอ เพราะว่าเดี๋ยวจะหาว่าเอ๊ะลักษณะมันจะจริงเหรอไม่หรอกทุก
ครับ
ครับ
อย่างถ้าเกิดเราขีดลงไปมันก็ต้องซึมถูกไหมคะเดี๋ยวตุ๊กตาให้ดูนิดนึงว่ามันจะไม่ซึม
อืม
นะอ่ะเดี๋ยวให้พี่ชินเจาะให้ตุ๊กตานิดนึงนะคะให้คุณผู้ชมดูนะว่าถ้าเราขีดลงไปแบบนี้
ครับ
ปึ๊บแบบนี้ปึ๊บแบบนี้ปึ๊บ แล้วมาดูอีกด้านหนึ่งไม่รู้เห็นปะเห็นไหมคะเห็นนะแล้วเรามาดูอีกพลิกดูอีกด้านหนึ่ง
ลม มันจะไม่ออก
มันเห็นไหมคะว่ามันจางมาก
อืม
เห็นไหมแต่ด้านนี้คือเข้ม
ฮะ ครับ
พอมาด้านนี้คือมันจางแต่แปลกมากตัวนี้นะคะ
อ่ะคุณระวังคุณระวังหกใส่เสื้อนะ
อ่ะโอเคค่ะ เราลองกรีดลงไปดูปึ๊บคุณผู้ชมปึ๊ด ปึ๊ด ปึ๊ดสามรอยแค่นี้นะคะ
ครับ
อืม
แล้วลองพลิกดูด้านนี้เป็นอย่างนี้ใช่ไหมคะ อีกด้านหนึ่ง
เหมือนกัน
นี่
มันซึมอย่างรวดเร็วเลย
เหมือนกันเลย มันซึมค่ะซึมนี่ค่ะซึมมาเลยตรงนี้เลย
ซึมเลอะอีกด้าน
เพราะฉะนั้น
อืม
เลย
ตัวนี้แสดงให้เห็นถึงความสามารถที่เขา
ครับ โมเลกุลที่เล็กมากๆใช่
เล็กมาก
อ๋อ
ไหมอืม
นะครับพอทานไปเลยเห็นผลเร็วมาก
ครับ
นี่ดู
นะครับเห็นผลเร็วมาก
อืม
ซึม
นะครับ
อืมอืม
ซึ่งในขณะเดียวกันปากกาเมจิกมันไม่ซึมเพราะฉะนั้นเนี่ยแสดงให้เห็นถึงอานุภาพ
ครับ อย่างนี้วิธีการทานเนี่ยทานยังไงครับอาจารย์ทานแล้วทานวันละกี่ครั้งยังไงครับ
คือตามหลักแล้วคนไทยนะถ้าเราเป็นโรคแล้วเป็นโรคเกาต์โรคไตรุมาตอยโรคอะไรพวกนี้นะโรคความ
ครับ อืม
ค่ะ
เสื่อมที่พูดไปโรคมะเร็งอะไรเนี่ยนะให้ทานเช้า2เย็น2
ครับ เช้า2 เม็ดเย็น2เม็ด
อืม
ครับ
ก่อนอาหารหรือว่าหลังครับ
ตื่นเช้ามืดทานมื้อบังคับคือมื้อเช้า
อืมอืมอืม
นะมื้อเช้านี่เมื่อบังคับกลางคืน
ครับ
ค่ะ
ลืมไม่เท่าไหร่นะแต่มื้อเช้านี่บังคับเลย
บังคับเลย
อ่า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 
บังคับ
อ่ะเดี๋ยวมา
ครับ
เช้าสอง
กินให้ดูเพราะว่าตุ๊กตากินอยู่ทุกวันนี้
เย็นสอง
ครับ
แล้วเว
เนาะ